เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ 3 พฤษภาคม วันนี้กับข่าวรอบค่ำนะครับเรามากันที่รายงานแรกซึ่งต้องบอกว่าเลือดผีมันข้นจริงๆโดยทาง Daily Star สื่ออังกฤษนะครับได้ออกมาระบุว่ามาคัส แรดฟอร์ดให้ความช่วยเหลือเวสต์บราวน์โดยการเสนอบ้านเช่าราคาแบบพี่น้องเลยครับหลังจากที่อดีตกองหลังวัย 43 ปีรายนี้กลายเป็นบุคคลล้มละลายแล้วครับซึ่งกับเรื่องนี้นะครับก็เป็นอีกครั้งที่มาคัส แรดฟอร์ดได้รับเสียงชื่นชมอย่างมากกับเรื่องนอกสนามหลังจากไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองครับเพิ่งจะมีข่าวว่าได้ช่วยทางอาลิชาเลมันนักเตะทีมหญิงของแอสตันวิลล่าจากบรรดากลุ่มวัยรุ่นผู้ชายในไนท์คลับทั้งนี้ย้อนไปที่เรื่องของเวสต์บราวน์นะครับกับการกลายเป็นบุคคลล้มละลายนั้นเนื่องจากว่าเจ้าตัวไม่สามารถจ่ายหนี้ประมาณ 6 หลักที่ค้างไว้ให้กับสำนักงานสรรพากรและก็ศุลกากรรวมไปถึงค้างค่างวดรถยนต์ของเขาอีกหลายงวดด้วยครับซึ่งกับสาเหตุที่เวสต์บราวน์ไม่สามารถจ่ายหนี้หรือว่าเป็นหนี้ขนาดนี้นะครับก็เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยไปลงทุนในอสังหาริมทรัพย์และผิดพลาดไปหลายล้านปอนด์เลยครับจนนำมาสู่ความล้มเหลวทางด้านการเงินของเขานั่นเองมากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับรายงานของ CalcioMercatoWeb.com สื่อดังของอิตาลีครับโดยจากรายงานที่ออกมาระบุว่า 2 ทีมยักษ์ใหญ่ของเวทีกัลโช่เซเรียอาอย่างยูเวนตุสและก็เอซีมิลานนะครับกำลังให้ความสนใจอองโตนี่มาซิยานกองหน้าวัย27 ปีของทัพปีศาจแดงไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้และสื่ออิตาลีเจ้านี้นะครับก็ยังได้ออกมาอ้างอีกว่ามีโอกาสสูงไม่น้อยครับที่เอริค เทนฮากจะปล่อยมาซิยานออกจากทีมเพราะทั้งสไตล์การเล่นจำนวนประตูไม่ได้ตอบโจทย์ที่เอริค เทนฮากต้องการจากกองหน้าตัวเป้าของทีมนั่นเองครับมากันที่ข่าวต่อไปนะครับยังอยู่กับรายงานของสื่ออิตาลีอย่างลารีพับลิก้ากันบ้างครับโดยสื่อเจ้านี้นะครับได้ออกมาเปิดเผยว่าทางแมนยูไนเต็ดได้วางเพดานค่าตัวที่พร้อมจะจ่ายให้กับนาโปลีสำหรับการดึงตัววิตอร์ซิมเฮนเข้ามาร่วมทีมแล้วครับในช่วงซัมเมอร์นี้ที่ตัวเลขระดับ110ล้านยูโรอย่างไรก็ตามกับค่าตัวดังกล่าวของทัพปีศาจแดงนะครับก็ยังคงห่างไกลกับที่นาโปลีนะเรียกร้องไว้ตอนแรกซึ่งนาโปลีระบุไว้ชัดเลยนะครับว่าค่าตัวขั้นต่ำของโอซิมเฮนนะต้องอยู่ที่หลัก150ล้านยูโรเท่านั้นครับข่าวต่อมาครับมาที่สื่ออังกฤษกันบ้างกับเทเลกราฟโดยจากรายงานนะครับที่ออกมาระบุว่าแมนยูไนเต็ดและเบิร์นลีย์ไม่มีการเจรจาใดๆเลยครับถึงการย้ายทีมของวาเวกฮอสแบบถาวรในช่วงซัมเมอร์นี้ดูนักเตะนะครับมีแนวโน้มสูงมากที่จะย้ายกลับไปยังเบิร์นลีย์เมื่อสัญญายืมตัวสิ้นสุดลงซึ่งตอนนี้ก็มีเบซิกตัสทีมดังจากตุรกีนะครับต้องการดึงตัวเวกฮอสไปร่วมทีมอีกครั้งแต่ทว่าตอนนี้นะเป็นการดึงตัวไปร่วมทีมแบบถาวรเลยครับ มาที่ข่าวต่อไปนะครับกับ3นักเตะที่โชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในเดือนเมษายนที่ผ่านมาจนมีชื่อเข้าชิงรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของสโมสรในเดือนดังกล่าวซึ่งในเดือนเมษายนนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วยบรูโน่ ฟ r ร์นันเดส วิกตอร์ ลินเดเลฟและก็ลุคชอครับสำหรับแฟนผีท่านไหนที่อยากจะร่วมโหวตนะครับก็สามารถโหวตได้ทางเว็บไซต์สโมสรและก็แอปพลิเคชันของสโมสรได้เลยครับมากันที่ข่าวต่อไปนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับริโอ เฟอร์ดินานด์ที่ถูกบันทึกชื่อเข้าสู่หอเกียรติยศของศึกพรีเมียร์ลีกเป็นคนล่าสุดแล้วครับซึ่งทางริโอนะครับจะเข้ามาสมทบกับทั้งเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันและก็อาร์เซนเวนเกอร์ในการมีชื่อเข้าสู่หอเกียรติยศของปี 2023 และวันนี้ทางสมาคมพรีเมียร์ลีกนะครับก็จะมีการประกาศออกมาอีก 2 รายต่อเนื่องจากริโอเฟอร์ดินานด์ด้วยครับทั้งนี้กับการมีชื่อเข้าสู่หอเกียรติยศของพรีเมียร์ลีกริโอเฟอร์ดินานด์ก็ได้กล่าวอย่างปลื้มปิติเอาไว้ว่าด้วยความเป็นกองหลังผมไม่คุ้นเคยกับการเฉลิมฉลองรางวัลส่วนตัวเลยนะเราปล่อยสิ่งนั้นให้กับพวกกองหน้าและก็กองกลางมากกว่าในตอนที่คุณเริ่มต้นเส้นทางอาชีพค้าแข้งคุณไม่เคยคาดฝันหรอกว่าสิ่งต่างๆมันจะมีผลลัพธ์ยอดเยี่ยมแค่ไหนหลังจากนั้นผมยังคงจดจำได้แม่นเลยนะกับการเดินทางยาวไกลทั้งบนรถไฟและก็รถไฟใต้ดินทั้งหมดทุกๆการฝึกซ้อมการทำความสะอาดรองเท้าสตั๊ดของบรรดานักเตะรุ่นพี่และการดูแลเสื้อผ้าของบรรดานักเตะรุ่นพี่ด้วยผมจำได้ในการกลับไปยังที่พักและได้พบกับบรรดาเพื่อนๆนักเตะซึ่งแต่ละคนก็เป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมทั้งนั้นนี่คือความรู้สึกที่แสนวิเศษในการได้รับการจดจำจากบรรดาเพื่อนร่วมอาชีพและก็แฟนบอลการถูกบันทึกชื่อลงสู่หอเกียรติยศของพรีเมียร์ลีกเคียงข้างกับเหล่าสุดยอดนักเตะและสามารถพูดได้อย่างเต็มปากว่าผมบรรลุความฝันของตัวเองแล้วนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่พิเศษมากๆสำหรับชีวิตผมฟุตบอลอังกฤษคือจอกศักดิ์สิทธิ์และผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าผมสามารถทำมันได้แล้วสำหรับเส้นทางอาชีพค้าแข้งของริโอเฟอร์ดินานด์ตลอด 20 ปีบนเวทีพรีเมียร์ลีกนะครับเจ้าตัวลงสนามไปทั้งสิ้น 504 นัดทำได้ 11 ประตูเก็บคลีนชีทได้ทั้งสิ้น 189 ครั้งและก็คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ 6 สมัยด้วยกันครับมากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับเรื่องของเจ้าหนูอเลฮันโด การ์นาโชกันบ้างโดยทางเอริค เทนฮากนะครับได้ออกมาร่วมแสดงความยินดีกับดาวเตะวัย 18 ปีรายนี้ในการขยายสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรออกไปอีก 5 ปีพร้อมกับได้กล่าวแสดงความยินดีกับครอบครัวของการ์นาโชถึงการต่อสัญญาครั้งนี้ด้วยครับว่านี่คือช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่ดังนั้นผมขอกล่าวอะไรบางอย่างนะอเลฮันโด การ์นาโชพัฒนาขึ้นมาอย่างมากและกำลังพัฒนาต่อไปซึ่งนั่นคือเหตุผลที่เรามาที่นี่ในวันนี้จากฟอร์มการเล่นรวมถึงการต่อสู้เพื่อสอดแทรกขึ้นมาในทีมแล้วอเลฮันโด การ์นาโชสมควรได้รับการต่อสัญญาฉบับใหม่นี่คือก้าวย่างที่ยิ่งใหญ่ของการ์นาโชนะและเขาก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆด้วยตอนนี้ผมคิดว่าสัญญาใหม่ครั้งนี้จะเป็นแรงบันดาลใจและก็ช่วยกระตุ้นให้เขานะทำได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมอีกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการผู้เล่นซึ่งสามารถทำสิ่งที่น่าทึ่งได้และมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการคว้าชัยชนะอย่างเดียวนะเพราะวิธีการที่เราจะชนะก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นเดียวกันอย่างไรก็ตามชัยชนะก็คือสิ่งสำคัญที่สุดนั่นแหละแล้วหลังจากนั้นค่อยพูดถึงเรื่องวิธีการเพราะเรากำลังลงเล่นในโรงละครแห่งความฝันสโมสรแห่งนี้ต้องการมีถ้วยแชมป์ติดมือเหมือนกับตัวคุณเองนั่นแหละที่ต้องการคว้าแชมป์เช่นกันเพราะถึงแม้ว่าสัญญาใหม่จะเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมแค่ไหนก็ตามแต่สุดท้ายแล้วในอาชีพค้าแข้งคุณก็ต้องการสะสมถ้วยรางวัลนั่นแหละผมมั่นใจนะเมื่อคุณเลิกเล่นคุณต้องการมองย้อนกลับมาแล้วก็พูดว่าผมเคยคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเคยคว้าแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกและก็เคยไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายด้วยซึ่งกับสิ่งเหล่านี้ผมคิดว่าอาเลฮันโด การ์นาโชมีพรสวรรค์จะทำแบบนั้นได้นะแต่พรสวรรค์เพียงอย่างเดียวจะไม่ทำให้คุณไปได้ไกลหรอกคุณต้องมีการฝึกซ้อมและก็ทำงานอย่างหนักด้วยการเซ็นสัญญาฉบับใหม่ครั้งนี้คือการเริ่มต้นใหม่ของการ์นาโช ในวันพรุ่งนี้เขาจะได้รับบทบาทใหม่ และได้เริ่มทำตามเป้าหมายใหม่ของเขาด้วย มากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับทัศนะของพอลปาร์เกอร์อดีตแบ็คขวาของทีมโดยทางปาร์เกอร์นะครับได้ออกมาระบุว่าฟอร์มการเล่นโดดเด่นของอามาด ดิอาโลบน YouTube นั้น ไม่ได้หมายความว่าเขาจะพร้อมสำหรับการเป็นตัวหลักของทัพปีศาจแดงในซีซั่นหน้า และก็ได้ยกเอาเคสของอันโตนี่มาเปรียบเทียบว่าปีกชาวบราซิลก็มีไฮไลท์โดดเด่นเช่นกันใน YouTube แต่ก็ต้องปรับตัวอย่างหนักกับทีมในซีซั่นนี้ครับโดยพอลปาร์เกอร์นะครับได้ทัศนะกับเรื่องของอามาด ดิอาโลว่าผมไม่คิดว่าอามัด ดิอาโลจะมีบทบาทในซีซั่นหน้ากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรอกนะ ถึงแม้เขาจะมีผลงานที่ยอดเยี่ยมกับซันเดอร์แลนด์อย่างมากในซีซั่นนี้ก็ตาม ผมเคยเห็นเขามาบ้างแล้วนะ และก็รู้สึกว่าเขาเองก็ทำได้ดีเช่นกัน แต่ผมก็ยังไม่แน่ใจเกี่ยวกับตัวเขามากนัก ดังนั้นผมจึงคาดว่าเขาน่าจะถูกปล่อยยืมตัวอีกครั้งในซีซั่นต่อไปนี้แหละ เพราะว่าทางแมนยูไนเต็ดต้องการให้เขาได้ลงสนามมากที่สุด และแน่นอนว่าโอกาสแบบนี้ก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นที่แมนยูไนเต็ดด้วยหลายคนอาจจะเคยเห็นไฮไลท์ของอามัด ดิอาโลใน YouTube แล้วก็บอกว่าเขายอดเยี่ยมจริงๆ แต่ทุกคนก็น่าจะจำได้ดีนะกับเคสของแอนโทนี่เขาดูโคตรเก่งเลยล่ะใน YouTube เขาดูน่าทึ่งอย่างมากด้วย แต่ฟุตบอลไม่ใช่ YouTube และจนถึงตอนนี้เขาก็ยังไม่อาจรับประกันตำแหน่งตัวจริงภายในทีมได้เลย แอนโทนี่ยังคงต้องพัฒนาให้เป็นผู้เล่นที่ดีมากขึ้นกว่านี้ แต่บางทีในอนาคตกับเคสของอามัด ดิอาโลแล้ว เขาอาจจะกลายเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้นะ หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม